สวัสดีครับ เปิดซองจดหมายจาก FC EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ซึ่งใน EP ที่แล้วครับ พี่ได้บอกกับน้องๆไปว่าให้ส่งตัวละครอะไรมาก็ได้ใช่ไหมครับ บอกเลยว่าหลังจากที่พี่บอกไปอย่างนั้น มีแต่คนส่งตัวกำๆมาให้พี่ทั้งนั้นเลยครับ แต่บอกเลยนะครับว่าพวกเองซวยครับ เพราะกติกาของคลิปนี้นั่นก็คือใครที่ส่งตัวละครอะไรมาให้กับพี่ พี่จะส่งตัวที่โหดกว่าและมูลค่าเยอะกว่าให้กับคนนั้นครับ นั่นแหละครับน้องชาย สาเหตุที่พี่ไม่บอกตั้งแต่คลิปนั้นก็เป็นเพราะว่าถ้าพี่บอกไปอย่างนั้นพวกเองคงจะส่งตัวดีๆมาให้กับพี่แน่นอนเลย แล้วกูคงจะขาดทุนยับยับครับ นี่แหละครับน้องชายเอาที่คนแรกเลย FC ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ น้องชายส่งเป็นซอมาให้กับพี่ใช่ไหมครับ นั่นเองก็เอา UTC พิษไปเลยครับน้องชายนี่เป็นไง มูลค่าเยอะกว่าแล้วก็เก่งกว่าแน่นอนครับ FC ครับพี่ส่งมาให้ 221 เกมผมขอบคุณมากเลยครับ ผมให้ครับขอบคุณมากเลยครับน้องชายส่ง UTC มาให้บวกกับอีก 364 เจมครับก็ถ้าใครอยากให้พี่จริงๆ หรือสนับสนุนคลิปพี่จริงๆ ก็สามารถเขียนมาว่าให้ครับอย่างนี้ได้เลยนะครับน้องชายขอบคุณมากนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่เลยนะอันนี้ ขอให้ได้ครับได้อะไรครับน้องชายอันนี้ผิดกิจกรรมแล้วหรือเปล่าสงสัยจะดูคลิปเก่ามานะน้องเขาส่งเป็นตัวระดับ legend มาให้นะทุกคนเอาเป็นซอไปเลยแล้วกันนะนี่ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วครับตัวนี้คือตัวอะไรตัวกีกี้หรือเปล่าจากอีเวนต์ไหนก็ไม่รู้นะอ๋ออีเวนต์เตอร์กี้นั่นเองครับขอบคุณมากเลยครับที่ส่งมาพี่ครับขอตัวต้นเกมดีนะครับหรือ green ก็ได้ขอตัวต้นเกมดีๆหรือ green ก็ได้ใช่ไหมครับส่งมาเป็นไททันซีนีมาแมนระดับ mythic ถ้างั้นเอาตัวต้นเกมตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะตัวต้นเกมละเอาเป็นรีเปอร์คอนไหมน้องชายรีเปอร์คอนคือมูลค่าก็เยอะกว่าไอตัวเมื่อกี้นะรีเปอร์คอนก็น่าจะประมาณ500กว่า gem ได้ครับโอเคพี่ให้ครับเอาไปเลยแล้วก็ในคลิปวิดีโอหน้านะครับน้องชายใครที่อยากจะส่งตัวละครมาให้พี่ครับผมก็ส่งมาที่ชื่อนี้ได้เลยครับผมแล้วก็กติกาในคลิปวิดีโอหน้าอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแต่พี่จะยังไม่บอกกติกาก่อนแน่นอนครับพี่ครับขอตัวกำๆหน่อยครับไม่กำไม่เอาได้เลยครับน้องชายขอมาจัดให้เฮ้ยไม่ได้ครับคือเดี๋ยวมันจะผิดคอนเทนต์ของเรานะคือใครส่งตัวอะไรมาคือเราก็ต้องส่งตัวที่ดีกว่าให้กับเขานะก็ขอตัวกำๆใช่ไหมแสดงว่าเขาไม่โลภมากครับเขาไม่โลภมากงั้นก็เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมระดับ mythic ครับอัปเกรด max camera ครับเอาไปเลยน้องชายแสดงว่าไอ้น้องคนนี้คือนิสัยดีครับไม่โลภมากขอบคุณมากเลยครับน้องชายส่งมาให้อีก60 gem ใครที่ส่ง gem มานี่ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่นะครับ FC ครับขอตัวเงินซันต้าหน่อยได้ไหมครับได้ไม่เป็นไรโอเคครับได้ครับน้องชายไม่เกินกำลังพี่มากครับเอาไปเลยครับซันต้า1ตัวผมขอ godly ครับพี่โอ้โหน้องส่งเป็น ไททันพิษมานะผมแล้วก็บวกอีก335 gem จริงๆมูลค่าคือมันห่างกันมากครับพี่ให้ไม่ได้ครับแต่ว่าพี่จะให้เป็นตัวอื่นแล้วกันนะน้องชายเอาเป็นไททันคอกแมนแล้วกันนะนี่คือมูลค่าแบบแตกต่างกันมากครับเท่าที่เองส่งมาคือเองได้กำไรแน่นอนครับอันนี้ขอบคุณครับน้องชายที่ส่งมาให้พี่หมดตัวแล้วครับพี่ขอตัวสีเขียวได้ไหมไม้กระทาอ๋อน่าจะหมายถึงรีเปอร์คอนใช่ไหมโอ้โหแต่เองส่ง gem มาให้พี่น้อยเกินนะครับน้องชายคือยังไม่ได้นะส่ง gem มาให้พี่น้อยเกินจริงๆเอาเป็นมิวอิงแล้วกันนะพี่ให้เป็นมิวอิงครับก็โหดเหมือนกันนะทุกคนขอแลกกับไททันคาเมล่าไททันคาเมล่านี่น่าจะหมายถึง UTC หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะไททันคาเมล่าอ้าวชิบหายแล้วน้องชาย UTC พี่หมดเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปซื้อก่อนนะ <laughs> UTC ราคาเท่าไหร่199เลยเหรอเอาดีๆโอ้โหมันขายแพงหรือเปล่าวะหรือว่ามันราคานี้อยู่แล้วไม่เป็นไรครับพี่ก็ซื้อมาแล้วกันนะทุกคนทัก2ตัวครับโอเคครับน้องชายพี่ได้มาแล้วนะก็เป็นไททันเขาขอเป็นอะไรนะไททันคาเมล่าใช่ปะสาเหตุที่ตัวละครพี่เหลือน้อยนะครับน้องชายก็คือพี่เอาทั้งคลังครับไปแลกมากับ DJ TV Man นะใครยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถไปดูได้ครับโอเคครับเอาไปเลยครับไททันคาเมล่าแล้วก็ตัวละครที่ระดับ mythic นี่ที่พี่มีอยู่นี่ก็คือพี่ไปซื้อมานะดู gem ของพี่ดิน้องชายเหลืออยู่ 1,800 ขอไททัน OFO อะไรคือไททัน OFO ไททัน OFO คือตัวอะไรวะน้องชายพี่โอ้โหไม่รู้ว่ะไททัน OFO เอ้ยคือพี่ไม่รู้จริงๆนะอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่เลยนะไททัน OFO ตัวนี้แล้วกันนะระดับ mythic ครับเอาไปเลย1ตัวขอไททันดิวแมนและเพชร300โอ้โหโลภมากนี่มากูบิดเรียบร้อย <laughs> อดได้อะไรทั้งนั้นนะน้องชายโลภมากลาภหายเอาไว้แจกคนดูนะครับผมขอบคุณมากเลยครับน้องชายใครที่สนับสนุนพี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะแบบว่าพี่ครับอันนี้ผมให้ครับพี่ครับอันนี้ไว้แจก FC ก็คือขอบคุณมากๆเลยครับเฮ้ยน้องไทม์ส่งมาอีกแล้วครับ Happy Birthday ผมหน่อยครับพี่ชายขอบคุณมากเลยครับน้องไทม์น้องไทม์ที่ส่งมาให้ทุกคลิปเลยนะส่งมาแบบเยอะชิบหายเลยให้เป็นตัวนี้แล้วกันนะเอาไปเลยครับน้องไทม์1ตัวขอบคุณมากเลยครับพี่ครับผมขอคิวปิดได้ไหมได้ดิครับน้องชายมูลค่าก็ไม่ต่างกันมากนะอันนี้คือพี่ก็สามารถให้ได้นะแต่ถ้าใครแบบขอแบบต่างๆเกินพี่ก็ไม่สามารถให้ได้นะน้องชายก็ให้แค่แบบมูลค่าที่มันใกล้เคียงครับผมหรือมากกว่านะมีแลกกับทีวีหิมะได้ไหมครับหรือตัวแดงตัวอะไรก็ได้โหดๆโอ้โหไอ้น้องคนนี้คือแบบเขียนลงรายละเอียดมาคือจะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับเพราะขอโหดๆด้วยนี่ไงกูบิดเรียบร้อยอดแดก <laughs> ขอแลกกับทีวีหิมะทีวีน้ำแข็งได้ไหมครับได้ดิครับน้องชายเอาไปเลยครับอันนี้คือก็สามารถให้ได้นะน้องชายเพราะว่าคือมูลค่าก็มันใกล้เคียงกันครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะคอกแมนครับทีวีหิมะหมดตัวแล้วครับพี่กีเลเซอร์โอ้โหขอกีเลเซอร์เลยครับมีแต่คนส่งซออะไรเงี้ยมาให้อะคือพี่มีเต็มแล้วครับซออะซอนี่คือมูลค่ามันแค่แบบไม่กี่ gem เองนะคือแบบโคตรถูกอะซออะครั้งหน้าพี่บอกเลยว่าพี่ไม่รับซอแล้วนะน้องชายเอาตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะมิวอิงครับดีกว่าซอครับครั้งหน้าพี่ไม่รับซอแล้วนะใครส่งซอมาอันนี้คือพี่ลิฟแล้วนะกูแบบเบื่อขี้หน้าชิบหายเลยพวกซอพวก toxic เนี่ยโอ้โหแม่งน้องนี้ส่งระดับ legend มานะครับผมเป็นเมคคาเมล่าครับน้องชายก็เอาเป็น toxic ไปเลยแล้วกันนะนี่มูลค่าเยอะกว่าแน่นอนครับอัปเกรดให้มันเก่งขึ้นครับน้องคนนี้ส่งเป็นอะไรมามันคือตัวอะไรนะตัวนี้อ๋อไททันคาเมล่าแมนเลยก็เอาเป็นนี่เลยแล้วกันนะอัปเกรดเป็นซอกิจกรรมอะไรนะตัว อันนี้คือกิจกรรมว่าใครส่งตัวอะไรมาก็พี่ก็จะได้ตัวที่โหดกว่าไปนะก็น้องเขาส่งมาเป็นตัวมิวอิงใช่ไหมส่งมิวอิงมาก็เอาเป็นคิวปิดนะคิวปิดนี่คือมูลค่าแพงกว่ามิวอิงไหมหรือว่าพอๆกันวะพี่ไม่แน่ใจว่ะน้องชายเดี๋ยวพี่เอาเป็นตัวระดับ mythic ให้แล้วกันนะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันกิจระดับสูงกว่าครับแต่มูลค่าพี่ไม่แน่ใจนะไททันนาฬิกาโอ้โห ส่ง Legend เอาไททันนาฬิกาไม่ได้ครับดีเอาซอไปครับพี่มีที่ระบายแล้วครับที่ระบายซอเอาไปแจกให้คนอื่นครับพี่ขอบคุณมากเลยครับน้องชายคนนี้พี่ครับผมอยากได้ทีวีหิมะโอ้โหมูลค่าน้อยเกินครับส่งมาให้100 gem นี่ถือว่าดีแล้วนะแต่ตัวละครที่เองส่งมาให้พี่นี่คือยังไม่ได้ครับเอาเป็น Toxic ไปครับน้องชายให้ครับขอบคุณครับพีทลัดเลเซอร์ครับพี่โอ้โห เองส่งตัวมาถ้าเองส่งตัวที่มันดีกว่านี้เองจะได้นะแต่เองส่งตัวคือแบบตัวอะไรอ่ะพอพี่บอกว่าส่งตัวอะไรมาก็ได้นี่คือแบบอะไรก็ได้จริงๆเลยนะส่งแต่ตัวกากๆมาไม่มีใครแบบส่งตัวดีๆให้กับพี่เลยนะในครั้งเนี้ยดูดิคือแบบมีน้อยมากเลยนะอยากได้ทีวีหิมะครับโอ้โหทีวีหิมะส่งเป็นไททันซีนีมามาเลยโอเคครับถือว่าพี่ให้ละกันนะคนนี้เอาไปเลยครับน้องชายมันก็จะมีบางคนที่ได้กับบางคนที่ไม่ได้นะน้องชายแต่อย่างคนนี้คือเขาส่งมาเป็นระดับ mythic นะก็ถือว่ายังโอเคหน่อยแต่ถ้าส่ง gem มาให้ด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับถือว่าพี่ให้ครับขอตัวรีเวอร์คอนอ๋อน่าจะเป็นรีเปอร์คอนนะครับผมหรือกีเลเซอร์ก็ได้ครับโอ้โหตัวซันต้าทีวีแมนมูลค่านี่น่าจะประมาณ200 gem บวกให้อีก100 gem ได้รีเปอร์คอนนะน้องชายถือว่าพี่ให้แล้วกันนะรีเปอร์คอนมูลค่าก็ถือว่าใกล้เคียงครับอันนี้ยังได้อยู่นะถ้าไม่ส่งมา100 gem นี่คือไม่ได้นะยังดีครับที่ส่งมาให้พี่100 gem อยากเป็นผู้โชคดีไม่ได้แล้วครับน้องชายคนละกิจกรรมแล้ว ฟรีครับขอบคุณมากเลยครับพี่ก็ขอตัดบางช่วงบางตอนออกไปสักนิดหน่อยนะน้องชายเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเลยครับกับสปอนเซอร์ของพี่ครับ Crystal Shop ครับร้านนี้นะครับทุกคนก็สามารถไปใช้บริการกันได้ครับทั้งเติม Robux นะครับผมแล้วก็มี unit ใน Toilet Tower Defense ด้วยครับ ก็สามารถไปเลือกชมกันได้เลยลิงก์เพจอยู่ด้านล่างครับใน EP นี้เท่าที่พี่ดูมาคือเป็นคนส่งตัวกับกำแต่ขอตัวดีๆมาทั้งนั้นเลยนะก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่า พี่บอกกับพวกเองไปนะว่า ส่งตัวอะไรมาก็ได้นะก็ตามนั้นแหละครับน้องชายใครที่ส่งตัวอะไรมาก็คือว่า EP เนี้ยได้ตัวดีหมดครับทุกคนน้องคนนี้ส่ง DJ Speaker มาก็เอาเป็นAnnouncer ไปนะมูลค่าดีกว่าอยู่แล้วให้ครับขอบคุณมากเลยครับน้องชายเลดเลเซอร์1ตัว อยากได้ตัวดีๆครับได้เลยครับตัวที่ดีกว่าตัวระดับ rare ก็จะเป็นนี่แหละครับ ซอดีกว่าแน่นอนยังไงก็ดีกว่านะ UTC กับเชฟซันต้าผมเพิ่งกลับมาเล่นไม่มีตัวดีเลยสุดหล่อโอ้โห ไอ้น้องโลภมากเกิน <laughs> นี่ไงเอาตัวนี้ไปเลยครับมิวอิงครับตัวดีๆครับ FC ครับพี่แอ็กโอ้โหในที่สุดครับก็มีคนส่งตัวมูลค่าสูงๆมาให้กับพี่ครับอันนี้น่าจะเป็นคนเดียวเลยนะน่าจะเป็นคนเดียวเลยครับที่ส่ง Green Laser มาให้ขอบคุณมากเลยครับน้องชายตัวที่เองจะได้ตอบแทนไปนั่นก็คือนี่ครับ Godly ครับบอกเลยว่า Godly คืออาจจะมูลค่าตกนะเหลือประมาณ 2,000 กว่า gem แต่ว่ายังไงก็มากกว่า Green Laser แน่นอนครับพี่ให้ครับน้องชายเองน่าจะเป็นคนเดียวเลยนะที่ส่งมาแล้วแบบโอ้โหบอกเลยว่าแล้วไม่ได้ขออะไรแลกด้วยนะขอบคุณมากครับอยากได้ 1,000 เพชรนี่ไงโดนกูดิพี่ครับผมโดนบิด hyper ผมขอ Green Laser ได้ไหมพี่ไม่เชื่อครับเองโดนบิดจริง <laughs> แต่ว่านี่กันเอาฟอไปแล้วกันนะ ถือว่าพี่ให้ครับในการแต่งเรื่องของเอง พี่ครับผมไม่มีตัวเล่นอยากได้ตัวแดง อยากได้ตัวแดง ผมไม่มีตัวเล่นนี่ครับ DJ Speaker Man ตัวแดงเหมือนกันครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมูลค่าเยอะกว่านะ เยอะกว่าตัวเมื่อกี้แน่นอนครับ เอาไปเลยครับ ก็อย่าว่าพี่ไม่ได้นะ พี่ให้ตัวละครที่ดีกว่ากับเขานะ ตามนั้นครับน้องชาย อยากได้ตัวฟาร์มจัง ตัวฟาร์มใช่ไหมตัวฟาร์มที่พี่จะให้เองได้ก็จะเป็น น้องเขาส่งตัวฟาร์มในไอ้นี่มาใช่ไหมเอาเป็นนี่ละกันซานต้าทีวีครับ ที่พี่ให้นี่ก็เป็นเพราะว่าเองส่ง gem มาให้พี่ด้วยนะ อยากได้ครับ อยากได้อะไรครับน้องชาย น่าจะหมาย50 gem นี้น่าจะหมายถึง godly กิจกรรมเก่านู้นใช่ไหมงั้นเอาเป็น announcer ไปครับน้องชาย มูลค่าเยอะกว่าแล้วก็ดีกว่าด้วยครับ เรียบร้อยครับ คนสุดท้าย อย่างที่พี่บอกกันทุกคน ส่งตัวอะไรมาก็ได้ ถ้าเองส่งตัวดีๆมาให้อย่างน้องคนนี้ครับที่ส่งกรีนมาให้พี่ก็ส่งเป็น UTC มาให้นะ แต่ว่าใน EP นี้คือ ไม่มีใครส่งกรีนไม่มีใครส่งตัวดีๆมาให้กับพี่เลย มีแต่ตัวกำๆทั้งนั้นเลย พี่แค่จะลองใจเองแค่นั้นแหละว่าให้ส่งตัวอะไรมาก็ได้สุดท้ายพี่ก็รู้ธาตุแท้ของพวกเอง <laughs> EP หน้าเหมือนเดิมครับใครที่อยากส่งตัวมาให้พี่ครับ ชื่อนี้เลย ส่งตัวอะไรก็ได้เหมือนเดิมครับ ตามนั้นนะน้องชาย